สุกแล้วค่ะ เจอลูกสุกแล้ว ฮ่า ได้เวลากินอาหารเช้าค่ะ มันคือปลาค่ะปลา นี่คือปลาหยัง Fiskekake ภาษา norsk กับปลาแผ่นปลาทอด ทอดมันปลา บ่ฮู้ภาษาไทยค่ะ มื้อนี้กินอาหารฝรั่ง ตับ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 ค่ะ กินแล้วเราสิไปเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ ขอเวลากินค่ะ ฟ้าวหลาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกะสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะ มาลองส่องหาเห็ดค่ะ เพื่อนๆฮู้บ่คะ มื้อนี้เพชรกับครอบครัวมาว่ายน้ำค่ะ แต่ว่าคนอย่างเพชรเหรอ จะว่ายน้ำหนาวค่ะ 18 องศา ข้อยบ่กระโดดลงเด้อ ฝรั่งเขาสิมักอาบน้ำตากแดดเนาะ เอือบปลา แล้วก็ตากแห้งอะไรประมาณนี้ แต่เพชรบ่ค่ะ เพชรเข้าป่าทันทีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งว่าในป่าแถว Trysil มีหยังแหน่ มีเห็ดหลายบ่ค่ะ มีโอกาสได้ลงมาจากเขาเนาะค่ะ อยู่ตีนเขาค่ะ เรามาดูเห็ดกันว่ามีเห็ดหยัง ไปเลยค่ะ นี่คือลูกที่สุกแล้วเด้อค่ะ เพชรกะสิเก็บลูกที่สุก โอ้ สุกแล้วค่ะ เจอลูกสุกแล้ว
ลงรถมาแล้ว สามีและลูกแล่นค่ะ แล่น แล่นไปเล่นน้ำ ส่วนเพชรแล่นเข้าป่าค่ะ พอลงรถปุ๊บ เห็นเห็ดปั๊บ ว้าย มีเหลือจะเล่นน้ำค่ะ เดียนก็เดินตะลุยป่าตั๊วเนาะ มาเจอ Multe Multe Cloudberry แซ่บตาสวดค่ะ เพชรกิน ย่างกินทั้งบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ อุ้ย คักหลาย มาค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งผลไม้ป่านำเพชรค่ะ จะแม่นออนซอนคัก เห็ดขนาดเป็นฝูงเป็นดงเลยค่ะ
อู้ ข้อยเห็นเห็ดอันหนึ่ง ข้อยเห็นเห็ดอันหนึ่ง ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่ มันคือเห็ดขาลายค่ะ
นี่คือเห็ดขาลายค่ะ กินได้หรือเปล่าเนี่ย แก่หรือยังจ๊ะ
เอ้ย แก่แล้วค่ะ กินบ่ได้ เฒ่าแล้ว หนุ่มๆ ไปไสน้อ จอบหาบ่องหนุ่มๆ เห็นแต่ทิชชู่สีขาวค่ะ อ้าว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เห็ดนำ้หมาก เห็ดนำ้หมาก คันเป็นบ้านเฮาก็เก็บไปกินได้แล้วนี่เนาะ โอ้ย ขี้คร้านล้างแล้วนี่ เก็บไป ตัวนี้กำลังป่งค่ะ เบิ่ง โอ้ เห็ดกอ แม่นเห็ดกอบ่คะ นี่กำลังน้อยๆ เก็บไปได้ค่ะ กินได้ แต่ว่าโตทาก เบิ่ง เบิ่ง ทากพากันรุมเร้า ฉันจะไม่แย่งเธอนะทากจ๋า เต็มอือเยอะเลยค่ะทาก เอากินไปซะ ให้ทากกิน พี่น้องคะ เจออีกแล้วค่ะ เห็ดนำ้หมาก อู้ เบิ่ง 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 สามดอกติดกัน เก็บบ่ เก็บบ่ เห็ดนำ้หมากเนาะค่ะ นี่กินได้ระดับ 5 ดาวเลยค่ะ ฝรั่งบอกว่ากินดิบ โอ้ บ่กล้ากินดิบเด้อค่ะ เพชรมาปีแรกเพชรแกงกินอยู่ค่ะ แกงกินอยู่นะเนี่ย แซ่บตาหน่าย แต่ว่าแกงแล้วมุ่น
ดีค่ะ บ่ต้องห่วง ช่วงนี้เห็ดนำ้หมากหลายแฮง ขึ้นมาอุปุอิปิ เก็บนำบ่ เก็บนำบ่
นี่คือที่เฮาสิเล่นน้ำค่ะ เคยมาแล้ว ขับรถประมาณ 10-20 นาที ข้อยเจอเห็ด ข้อยเจอเห็ด มันคือหลายแท้ เบิ่ง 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 ดอกบักใหญ่เลยเนาะ เพีย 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 เขาเอิ้นเห็ดนำ้หมาก เห็ดกอ เห็ดหยังก็บ่ฮู้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ภาษาไทย กินได้ค่ะ นี่แหละค่ะ โตกำลังสิแซ่บ กำลังสิแซ่บ โอ้ย อยากให้อีแม่ข่อยอยู่ใกล้เด้ ข่อยสิเก็บเห็ดให้เพิ่นกิน เพิ่นมักคักหลายแกงเห็ดค่ะ เฒ่ามาแล้วก็เก็บบ่ได้เนาะค่ะ ได้แต่ส่งเงินให้คุณยายซื้อกินนะยายจ๋า เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ อู้ เพีย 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 เบิ่ง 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 ดอกงามค่ะ ดอกงาม ปื้ย จังซี่ละอ่อนซ้อน โอ้ เพชรเห็นดอกหนึ่งขาวจุนพูนค่ะพี่น้องคะ เอามาเบิ่งเลยดอกขาวๆ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ ดอกใหญ่ไหม ดอกใหญ่ไหม ปัดโธ่ เพีย ยังขาวเลยค่ะ เอ้ย ดอกใหญ่ขนาดค่ะ ขากะอวบ บ่มีผู้ใดกัดกินเลยค่ะ บ่มีผู้ใดกัดกิน เพีย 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 นี่คือป่าเห็ดนี่ ข้างบ่องเล่นน้ำเด้อค่ะ คันไปอยู่ในป่าหลายๆ นี่ ว้าย คิดเบิ่งสิหลายขนาดใด พุ้นนะ เจอแล้ว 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 หมากอย่างใหญ่เลยค่ะ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ ไป เก็บเล่นซื่อๆค่ะ บ่กินค่ะ เห็ดนำ้หมากค่ะ เห็ดนำ้หมาก เจอหมากเหลืองๆก็กินหมากเหลืองๆก่อน นี่คือเห็ดนำ้หมาก เห็ดนำ้หมากพี่น้องค่ะ รสชาติแปลกๆค่ะ คือหมากปีพวนแม่นบ่ คือจั่งหมากปีพวนบ้านเฮานี่เนาะค่ะ นี่มันก็จะเหลืองเต็ม ถือว่าห่างค่ะ แต่ว่าเพื่อนคนนอตเขาบอกว่า เธอเก็บเอาไปไว้ในแดงๆ เดี๋ยวมันจะสุกพะนะ เดี๋ยวเพชรจั่งสิย่างไป ย่างเอาไปทำกินนะคะ แต่บ่เก็บตอนนี้ค่ะ ไปเก็บอยู่แถวบ้านพักตากอากาศเพชรดีกว่า แล้วก็เดินป่านี่ ปื้อย่างมาปุ๊บ เห็นทันทีค่ะ มันคือเห็ดนำ้หมากค่ะ นำ้หมากเฒ่า ป่าแบบนี้ล่ะค่ะ เห็ดนำ้หมากหลาย ป่าเห็ดนำ้หมากเยอะนะคะ ป๊าด ดอกห้าวกระด้งพี่น้องคะ ก็เจอหนุ่มๆ มันเป็นหยังคือเห็ด เห็นแต่เห็ดเฒ่าๆ แต่เห็ดหนุ่มๆ มันไปไสน้อ เห็ดนี่บ่กินค่ะ ผีเบื่อค่ะ ในที่สุดเราก็เจออีกแล้วนะคะ เห็ดนำ้หมาก
นี่แหละค่ะ บรรยากาศของป่าอยู่ในนอร์เวย์เนาะค่ะ อยู่ Trysil ค่ะ เพื่อนๆ กับสามีเพชร เขาก็พากันไปเล่นน้ำ ส่วนเพชรบ่เล่นค่ะ เสียเวลา มาลุยป่าดีกว่า เพชรก็มาย่างป่าข้างๆ ค่ะ ก็มีผลไม้ป่าเยอะแยะมากมายเนาะค่ะ แต่ว่ากำลังสุกค่ะ บ่ทันสุกหลาย เพชรเลยบ่ได้เก็บค่ะ
โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง
ส่วนเห็ด เห็ดกะ โอ้ย เยอะหลายค่ะ แก่เฒ่าไปบ่ทัน ไปบ่ทันค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า มาเบิ่งคลิปหน้าว่าเพชรสิพาไปเลาะไปเบิ่งอิหยังค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาเด้อค่ะ